เห็นหลายคนชอบนะผมก็เลยสั่งมายอมเจ็บตัวเองไงนะเงินตัวเองเนี่ยจ่ายถูกได้รุ่นใหม่ถือโคตรเท่แต่ข้างในอ่ะเป็นยังไงแล้วรื้อแม่งเลยมานี่คือเสียดายตังค์นะไม่ใช่อะไรเพราะซื้อมานี่คือขยะแน่ๆเลยนะครับแต่ว่าอยากทำให้เป็นความรู้กับทุกคนก็เลยยอมเสียตังค์นะนี่ แกะเองนะครับนี่ ได้อะไรอุ้ยมีของแถมด้วย ของแถมนี่น่าจะมีค่ามากกว่าอะไรวะเนี่ยไม่สนใจช่างแม่ง อันนี้คือไม่ได้บูลลี่นะครับผมแต่ว่าเราขายของควรจะขายคุณภาพดีให้กับลูกค้านะเขาเก็บตังค์มาซื้อก็บ่นไปก่อนแล้วนะแต่ถ้าดีนะก็จะบอกว่าตัวเองคิดผิดแล้วจะโฆษณาให้ด้วยถ้าไม่ดีมึงโดนแน่นอนบอกเลยเครื่องใหม่ what the fuck เครื่องใหม่อะไรไอ้สัตว์นี่เหมือนเลยเหมือน iPhone สิบเอ็ดเลยโอ้โห สายแข็งปาร์กเลย นี่ โอ้โหกระดาษหน้าจอพระเจ้า ดู นี่บอดี้เนี่ยจับปุ๊บรู้เลยครับเป็น iPhone บอดี้แปลงนั่นเองแต่ว่าข้างในเนี่ยบอร์ดมันจะทนแค่ไหนบอร์ดเคยซ่อมมาไหมอ่าก่อนแกะนะผมนะทุกคนอยากจะเห็นบอดี้ข้างนอกนะมาดูก่อนเลยนะครับว่าข้อแตกต่างนะระหว่างของเทียบหรือของก๊อปเนี่ยกับของแท้เป็นยังไงราคามันแตกต่างกันเยอะใช่ครับผมนะแต่ว่าด้วยบอดี้ตัวนี้มันไม่คุ้มนะผมหันมาดูด้านข้างกันดีกว่าด้านข้างเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นสวิตช์เหมือนเดิมเลยครับผมนี่ camera control ไม่มีไม่มีอยู่แล้วแหละมาดูข้างในกันดีกว่าตัวงานนะครับผมขอบโค้งเนี่ยไม่มีนะผมนะเป็นขอบเหลี่ยมซึ่งงานไม่เหมือนเลยบวกจ่ายเป็นหมื่นสองกว่านะผมนะได้ iPhone อะไรมาดูกันข้างใน บอร์ดเป็น iPhone เอ็กซ์ อาร์ ความจุหกสิบสี่กิกทุกคนคิดว่า เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยตอนนี้แม่งโคตรถูกเลยแต่จะจ่ายหมื่นสองกว่าเพื่อได้บอดี้เนี้ยโคตรไม่คุ้มนะอย่างแรกเดี๋ยวมาแกะดูข้างในก่อนว่าเป็นยังไงคุ้มไม่คุ้มมาดูกัน วิธีการแกะก็ดูไปหมดแล้วเนอะอันนี้ข้างในนะผมนะบอดี้แปลงจริงๆแล้วอะถามว่าดีไหมต้องบอกเลยว่านะผลิตมานะแล้วแต่โรงงานนะผมจริงๆแล้วรูน็อตที่ไม่ตรงเนี่ยเวลาเราล็อกบอร์ดเข้าไปเนี่ยนะถ้าถ้ารูน็อตไม่ตรงนะทำให้เวลาตกกระแทกเนี่ยบอร์ดฉีกได้ง่าย ซึ่งต้องดูนะมาตรฐานของบอดี้อันนี้เราไม่พูดถึงแต่ว่าเรามาพูดถึงนะข้างในว่าคุ้มแค่ไหนกับเงิน หมื่นสองพัน นะผมเราได้ iPhone เอ็กซ์ อาร์ มามาดูอย่างแรกเลยตัวบอร์ดนั่นเองครับทนไม่ทนเนี่ยมันอยู่ที่บอร์ดอย่างที่บอกครับผมว่าบอร์ดเนี่ย ต้องไม่ซ่อมมาแต่ว่าบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดแท้ก็จริงครับ เอ็กซ์ อาร์ นะแต่ว่าถูกการซ่อมมาดูนี่ครับ เห็นไหมตัวยาตัวนี้มันละลายแต่ว่าโดนความร้อนเป่ามาแน่นอนซึ่งหันมาด้านตรงข้ามครับ ตัว NAND ครับผมนะไม่มีกาวเหลืออยู่นะแปลว่ายก NAND เปลี่ยนมานะครับไม่รู้จะยกมาเขียนค่า ที เอส ใหม่ก็ตามแต่แต่ว่าจริงๆไม่ต้องยกก็ได้นะผมนะแต่ว่าอันเนี้ยคิดว่าเปลี่ยน NAND มานะครับทำให้เวลาตกกระแทกเนี่ยเสียหายได้ง่ายมากขึ้นครับยกตัว NAND ดูดีกว่าครับว่าใต้ NAND เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผมนะมาดูงาน ยกขึ้นมาปุ๊บนะผมนี่เห็นไหมยกง่ายเลยแล้วนับงานจีนเขาเน้นเร็วนะผมนะเห็นปะดูกาวข้างล่างครับเคลียร์ไม่สะอาดพวกเนี้ยเวลาตกกระแทกปุ๊บเนี่ยนะตัว NAND มันเด้งได้ง่ายเพราะฉะนั้นน่ะไอ้ที่เคลมกันเยอะๆก็เพราะเรื่องพวกนี้แหละดีนะ ซี พี ยู ตัวเนี้ยไม่ยกมาเห็นไหมดูกาวยังเหลืออยู่เต็มเลยงานชุ่ยมากอ่าตอนนี้เคลียร์กาวเรียบร้อยนะผมนะให้งานดีขึ้นก็วาง NAND กลับเดี๋ยวไปดูใน สาม ทู กันว่าข้างในไส้ในเป็นยังไงบ้างไปหลังจากการแกะมานะผมนะก็ได้จอแท้เองครับผมนะแล้วก็แบตเตอรี่แท้แต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยเขียนมาให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมนะแบตเตอรี่เดิมเนี่ยไม่ใช่นะผมนะแล้วก็บอร์ด เคยซ่อมมา เพราะฉะนั้นราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เนี่ย ทุกคนลองคิดเอาว่าตอนนี้ เอ็กซ์ อาร์ ในตลาดนะ แบบไม่ซ่อมเดิมๆแท้ๆนะ สวยๆ เจ็ดพัน เพิ่มเงินอีกประมาณ ห้าพัน กว่า เพื่อจะได้บอดี้ สิบหก Pro แล้วก็บอร์ดซ่อมมา ทุกคนคิดว่ายังไงบ้าง ถ้าอยากซื้อก็แล้วแต่เลย อันนี้ทำมาเพื่อเป็นข้อมูลให้ทุกคนได้ตัดสินใจ ชอบไหมชอบกดใจกดตามไป